นะ หันหัวขึ้นหัวลงหัว
มันลงจ้ะ
เออ นั่น
มันถือกับนี่เลข 64บ่มันถือตัดเอาไว้
อันนี้ถือว่าทุก
มื้อนี้ก็พารถโชครถหมานมาเจิมเนาะจ้ะเนาะ
เราก็ได้มา 20,000
มาพร้อมกัน สามคันจ้ะ มาให้ปู่เจิมให้จ้ะ คันนี้ก็เมิดงวดแล้วก็มาให้ปู่นั่งให้เอาบารมีปู่เนาะค่ะ สาธุ
โอ้ก็ยังว่าเคยได้มากัน
สาธุ
บีบแกน้ำเก่าเพื่อเด้อ เออ
โอ้ปูนั่งให้ลูกให้หลานในบาทปู ให้ลูกให้หลานไม่ให้ลูกเบิด
เออเบิดงวดแล้วเนาะ
จ้าให้โชค
อ้าว
มาหลายๆกว่าเก่าปู่
ปูบารมีปูคมไว้อัน ให้คือให้โชคให้หมาน
นะดีละ รถตู้เฮาก็ดีเด้อ บัดนั้นใส่ก่อน บัดนี้รถแก้ของเฮาก็ตั้งหากตัว
ครับแกของต่างหาก
จ้า
สรุปแล้วล้านเท่าใดก็
ล้านสี่ล้านสี่เกือบล้านหา
โอ้
แต่บารมีปูนั่นแหละจังอันคำสู้
เออ เออเออ โอ้ นะบัดออกเมื่อเลยให้บีบแกทุกครั้ง ไป อันนี้ก็ชื่อเอาให้เบิด95คือขั้นแต่23นี่ด้วยเด้อด้วยเด้อ ด้วยเด้อ23นี่เด้อ สมุนไพรเฮาคือเอาล่ะติ โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือไป ก็ มันก็ผ่านวิกฤตไปได้อยู่ดอก เมื่อมีได้ก็มีข้าวันโยกหยอก ไปได้ที่มีบุญกุศลของเฮาก็ยังอยู่ เป็นหยัง ขั้นนั้นเฮา เอาบ่ โอ้ จะปีเขาใส่ขั้นเนี่ย
ท่านนี่10 กว่าปี
ใส่อะไรเป็นยังไง ปลอดภัยอยู่ยินบ่ เออมีแต่ขั้นมีโชคเด้อ ขั้นผู้เบิดงวดก็ดี อันนี้ก็เบิดแล้วล่ะงวด
สาธุ
บ่ท่านหมดบ่ท่านหมดกู
ก็ดี อ่า
บ่ท่านหมดได้เนี่ยเอาไปไม่อีกเด้อ
บ่ เออบ่ไม่ติ อ่าแต่ขั้นแท้คักแท้ เออตัวนี้กับตัวนี้ก็อันเดียวกันนั่นละเฮ้ย สองนี่ก็ดี เนี่ย อันเดียวกันนั่นละทั้งนั้นก็ดีมานี่ก็ต่อเติมไปอีก เอาอีกเบิดงวดแล้วก็ดี เป็นใช่เด้อ เออ เด้อ
แขกเพิ่นหลาย
เอาถึกแล้วล่ะนี่ให้เน้น
เพิ่นว่าบ่มีหยังแม่นบ่ยายเพิ่นว่ามื้อนึงหั่นแม่นบ่
ตัวนี้
25 เพิ่นว่า
เนาะค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
จดไล่ซื้อแล้วก็จะสวดนะ
จ้ะ โอเคเนาะ ร่ำรวยทุกคนเด้อจ้ะเด้อ
เพิ่นว่าเอาให้ผู้นี้แต่ว่าให้ผู้นั้นเด้อว่าซั่น
เขียนคือกันบ่ โอ้
เอานำนะ สิไปก็
จ้ะ
กับผู้เขียนให้ละเพิ่นเขียนให้ก่อนเลยไปหา
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ได้ตัวดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
เขียนให้เลย
พิจารณาเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อขอให้โชคหมานร่ำรวยจ้ะ
ตัวเดียวกันก็เลยกลับไป
มา วัดปู่เจริญศิลป์เนาะค่ะเนาะวัดคำวัดสู้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เนี่ยล่ะจ้ะมื่นตาอาปากกับน้ำหลวงปู่เฮานี่ล่ะ
บ่ต้องไปหาเอาลงเลย
รถจักคันจักคันก็เจิมให้ก็โชคหมานตลอดจ้ะ
นี่
ก็พาหมู่พาพวกมาเนาะค่ะเนาะ
พศเกิดยายก็ศูนย์
จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ โชคหมานผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชค งวดที่16มิถุนายน 64ขอให้โชคหมานร่ำรวยทุกคนจ้ะ
หาเก้าเจ็ดออกมา ก่อน
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ